เมื่อวานนี้นะครับฝนกระหน่ำกรุงเทพมหานครนะครับกว่า ห้า ชั่วโมงครับทำให้หลายพื้นที่นั้นจมน้ำเลยนะครับขณะที่ถนนหลายสายไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิทพระรามสี่ดินแดงก็มีการติดอย่างหนักนะครับหลายโรงเรียนเองต้องมีการประกาศปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราวครับ แน่นอนที่สุดนะครับว่าคนที่ถูกโจมตีมากที่สุดนะครับหนีไม่พ้นคุณชายหมูหรือว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างเดินทางไปดูงานป้องกันน้ำท่วมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ เสียงวิพากษ์วิจารณ์หนักหน่วงนะครับผ่านโลกโซเชียลมีเดียกระหน่ำตลอดทั้งวันนะครับจนคุณชายหมูนั้นต้องรีบบินกลับเมืองไทยอย่างด่วนเลยนะครับ ขณะที่วันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสชนะครับก็พูดถึงปัญหานี้โดยได้มอบหมายให้กรุงเทพมหานครไปตรวจสอบและเตรียมการการบริหารจัดการที่ยังมีปัญหานะครับเนื่องจากว่าเครื่องสูบน้ำใช้ได้เพียงหนึ่งเครื่องจากทั้งหมดสี่เครื่องและยังพบขยะและก็มีการอุดตันท่อระบายน้ำนะครับจึงทำให้ไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้อย่างเต็มที่นะครับ พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวตำหนิการบริหารงานของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรนะครับว่าที่ผ่านมาก็ได้ให้โอกาสในการบริหารจัดการแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถจัดการได้ตนไม่ขอใช้อำนาจในการดำเนินการเรื่องดังกล่าวแต่ขอให้ประชาชนนั้นเป็นผู้ตัดสินใจเพราะประชาชนเป็นผู้เลือกให้เข้ามาทำหน้าที่นะครับนอกจากนี้ครับอย่าหากยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาดังกล่าวได้จะให้ปลัดกรุงเทพมหานครและกระทรวงมหาดไทยเข้ามาดำเนินการแก้ไขปัญหานี้แทนครับ
ผมไม่อยากให้ปล่อยให้การจราจรติดขัดเป็นครึ่งวันค่อนวันต้องลงไปก่อนนะที่ผ่านมาก็คิดว่าเขาจะแก้ได้ก็ไม่ได้เหมือนเดิมก็เดี๋ยวคงต้องลงไปช่วยตรงนี้นะ เรื่องอื่นก็เป็นเรื่องของที่เดี๋ยวว่าตรวจสอบกันเองแล้วกันประชาชนก็ต้องตรวจสอบเพราะประชาชนเป็นคนเลือกมา ท่านผู้ว่าเป็นคนเลือกมาใช่ไหมล่ะ ท่านก็เป็นคนเลือกด้วยไม่ใช่เหรอ
ครับจากนี้นะครับคงต้องรอดูท่าทีของกรุงเทพมหานครต่อไปนะครับว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไรครับ